สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกังหันจากหลอดสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันได้เลย มาดูวิธีทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ก่อนนะคะก็จะมีกรรไกรนะคะหลอดค่ะเข็มหมุดนะคะและเทปกาวนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะทำการตัดหลอดนะคะออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะเราก็จะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ นะคะเราก็จะเลือกสีตามใจชอบเลยนะคะ นี่นะคะวันนี้เราก็จะใช้เป็นสองสีแบบนี้นะคะส่วนหลอดอีกหนึ่งอันนะคะเราก็จะใช้เป็นด้ามจับนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาทำตัวของกังหันก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็จะเลือกมาหนึ่งอันนะคะแล้วทำการพับครึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะพับครึ่งให้ได้แบบนี้นะคะเราก็จะบีบด้านบนค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่นะคะอีกข้างหนึ่งก็ตัดเหมือนกันเลย นี่นะคะเมื่อเปิดออกก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วจัดให้อยู่ตรงกลางนะคะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำเข็มที่มีขนาดใหญ่กว่าเข็มหมุดนะคะมาเจาะลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะเจาะลงไปตรงกลางเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะใช้เข็มที่มีขนาดใหญ่เจาะเข้าไปก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำเข็มหมุดนะคะ เจาะเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะคะนี่นะคะเพื่อที่รูจะได้หลวมๆนะคะเมื่อเวลาหมุนนะคะกังหันก็จะได้หมุนได้สะดวกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้กรรไกรนะคะตัดด้านข้างนะคะ นี่นะคะตัดเข้ามาเลย ตัดด้านข้างด้านบนแบบนี้นะคะ นี่นะคะเมื่อเกือบจะถึงจุดตัดนะคะเราก็ตัดเข้ามาแบบนี้นะคะ เป็นโค้งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะหมุนขึ้นค่ะ แล้วตัดหลอดถัดไปนะคะก็คือจะตัดจุดเดิมนะคะคือจะตัดด้านบนนะคะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเกือบจะถึงจุดตัดนะคะ เราก็หักมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จุดห่างนะคะ จากจุดตัดมาถึงจุดนี้นะคะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมทั้งสี่หลอดเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดในทางเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้เว้นช่องว่างไว้ประมาณครึ่งเซนนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดครบทั้งหมดสี่หลอดแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเปิดหลอดขึ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็พับแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้หลอดกลางออกนะคะ นี่นะคะ เรารีดตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ทั้งหมดสี่หลอดเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะกางส่วนนี้ออกนะคะ นี่นะคะ แล้วพับครึ่งมาด้านหลังนะคะ นี่นะคะ พับครึ่งมาด้านหลังแบบนี้นะคะ
ยาวไปยาวไป
แล้วรีดตรงกลางค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราทำครบทั้งสี่อันแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการประกอบตัวกังหันนะคะ เข้ากับด้ามจับนะคะ โดยที่เราจะตัดหลอดส่วนที่เหลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ขั้นกลางนะคะ นี่นะคะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ
เบิ่งติล่ะ
นี่นะคะ เราใส่เข้าไปด้านในค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เจาะเข้าไปกับด้ามจับได้เลยค่ะ ให้ห่างจากด้านบนนะคะ ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เจาะเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ ส่วนท้ายนะคะ เราก็หักลงมานะคะ นี่นะคะ เราก็พับมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เทปกาวพันนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ นะคะ ส่วนท้ายของเข็มหมุดนะคะ เราก็จะใช้เทปกาวพันไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กังหันจากหลอดสวยๆแบบนี้นะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด